DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ รู้เขาเกมการตลาดสำคัญยุคดิจิทัล ตอนที่ 2 4. มองหาประสบการณ์ที่มันเป็นส่วนตัวสุดๆ 4. มองหาประสบการณ์ที่มันเป็นส่วนตัวสุดๆ ประเด็นนี้คือการทำความเข้าใจลูกค้าให้ได้มากที่สุดและเข้าใจในระดับเชิงลึก Insight Data ธุรกิจสตาร์ทอัพจำนวนมากหยิบมาแล้วใช้ก็ปังคือ Pain and Gain Point การค้นหาประสบการณ์ที่เฉพาะตัวหรือส่วนตัวสุดๆ ทั้งประสบการณ์เชิงลบที่เคยเจอกับการใช้บริการหรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกันกับสินค้าของเรา หรือประสบการณ์แวดล้อมอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้อง เรียนรู้และเข้าใจพวกเขาได้มากที่สุด ผมมีเทคนิคการเรียนรู้เข้าใจพวกเขาให้ได้มากที่สุด 3 เทคนิคง่ายๆ ได้แก่ 1. การสัมภาษณ์ วิธีนี้ผมชอบมากที่สุด การตั้งคำถามถึงสิ่งที่เข้าใจ หรือได้รับประสบการณ์และตั้งคำถามเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ เราจะยิ่งเห็นแก่นของ pain point หรือปัญหาที่แท้จริงที่เขาเจอ และมันทำให้ประสบการณ์ที่มีนั้นแย่ ขณะเดียวกันเราก็จะพบเจอว่าสิ่งที่เขาอยากได้หรือคาดหวังจะเห็นหรือได้รับประสบการณ์คืออะไร ทั้งหมดมันถูกนำไปใช้ในการออกแบบประสบการณ์ใหม่ที่ดีได้แบบเป๊ะๆ เป็นเทคนิคต่อมา 2. การสังเกต การไปเฝ้าดูพฤติกรรมการใช้การเกิดปัญหาความไม่สะดวกสบาย มันจะเกิดขึ้นตรงจุดไหนของกระบวนการในวงเล็บ Service Blueprint จะได้ออกแบบและปรับปรุงกันใหม่ เช่น ในอดีตลูกค้าที่รอในแบงก์บ่นโวยวายด้วยความล่าช้า และไม่รู้ว่าจะได้รับบริการเมื่อไหร่ การสังเกตนำไปสู่การออกแบบระบบบัตรคิว ที่แสดงเลขคิวลำดับระยะเวลาการรอคอยโดยประมาณ ทำให้แก้ไขประสบการณ์ที่แย่ๆในการเข้าไปใช้บริการของลูกค้าได้ 3. การทดลองเป็นลูกค้าด้วยตัวเอง แน่นอนว่า 2 เทคนิคแรกนั้น work แต่เทคนิคที่ 3 ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ลองไปเป็นลูกค้าเองเลย อาจทำให้คุณเข้าใจว่าการบริการบกพร่องตรงไหน ตรงไหนต้องปรับ ตรงไหนต้องแก้ วิธีการนี้ใช้บ่อยมากในการตรวจสอบบริการของธุรกิจ เช่น โรงแรม ร้านอาหาร การไปทดลองเป็นลูกค้าจริงๆ คุณจะได้เห็นว่าการบริการเป็นอย่างไรในสถานการณ์จริง และส่วนใหญ่เวลาทดสอบ เราไปแบบ blind test นะครับ พนักงานบริการไม่รู้ว่าเรามา แค่คิดก็สนุกแล้วว่าจะเจออะไรตอนไปทดสอบนะครับ 5. สร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อให้ ประเด็นที่ยากที่สุดและเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่โลกดิจิทัลเต็มตัวแล้ว การเชื่อมต่อช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้ทุกอย่างมีความเสมอเหมือนทั้งข้อมูลและการบริการ หรือที่เรียกฮิตบอกว่ามันคือ Omni Channel ที่ต้องทำให้ช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเช็คข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ว่าของมีที่สาขาไหนบ้าง แต่เมื่อไปถึงหน้าร้านกลับพบว่าของหมด และมันหมดจริงๆ แสดงว่าเกิดรอยต่อของข้อมูลในการบริการ ข้อมูลในโลกออนไลน์โชว์ว่ามีแต่หน้าร้านไม่มีระบบไม่ได้อัปเดตลองคิดดูว่าถ้ามันเกิดปัญหาคล้ายๆกันแต่ในปริมาณมากมันยุ่งเหยิงแค่ไหนในการทำธุรกิจยุคดิจิทัล โปเมโลแบรนด์เสื้อผ้าที่สร้างบริการแบบไร้รอยต่อลูกค้าสามารถเลือกช็อปออนไลน์เสื้อผ้าได้เลยแต่บอกได้ว่าจะไปลองเสื้อและรับของที่สาขาไหน เมื่อไปถึงเสื้อผ้าที่เลือกไว้จะมีของเตรียมรอให้ลองก่อนและตัดสินใจได้อีกที โอ้โหมันทำให้ลูกค้าเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัดสินใจช้อปปิ้งได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปเดินห้างตัดสินใจแล้วค่อยไปลองไปจ่ายที่ห้างก็ได้มันสร้างประสบการณ์ที่ดีได้จริง อ่ะอีกสักตัวอย่างการออกบิลใบกำกับภาษีที่เมื่อซื้อสินค้าจากแบรนด์เดียวแต่ต่างสถานที่กลับพบว่าไม่สามารถดึงข้อมูลใบกำกับภาษีที่เคยขอที่สาขาอื่นได้ทำให้เราต้องแจ้งข้อมูลใหม่ทั้งหมด ลองคิดว่าถ้ามี100สาขาและผมดันต้องซื้อของต่างสาขาบ่อยครั้งและได้รับประสบการณ์ที่เซ็งสุดๆขนาดไหน นี่แสดงว่า Omni Channel ยังไม่เกิดขึ้นไม่สามารถเชื่อมโยงต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อสิ่งสำคัญคือ ทุกช่องทางที่ธุรกิจมีต้องมีมาตรฐานการบริการเท่ากันและทุกช่องทางต้องรู้จักลูกค้า ถ้าวันนี้ผมสั่งซื้อผ่านโทรศัพท์และในเดือนต่อมาผมไปซื้อที่หน้าร้านข้อมูลควรจะต้องลิงก์เชื่อมต่อกันหรืออีกเดือนต่อมาผมกลับไปซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซข้อมูลทั้งหมดควรเชื่อมโยงต่อกัน ลองนึกภาพตามนะครับเอาแค่ช่องทางเดียวเมื่อเรามีปัญหาการใช้งานสัญญาณโทรศัพท์หรือบัตรเครดิตธนาคารเราได้โทรไปคุยเพื่อร้องเรียนเราได้เล่าเรื่องราวของเราไปพนักงานคนแรกแก้ไขปัญหาให้เราไม่เสร็จหรือต้องส่งต่อเราไปส่วนงานอื่นๆทุกครั้งที่เกิดรอยต่อทำไมต้องเล่าเรื่องเดิมให้ฟังทุกครั้งด้วย พนักงานจะดูไม่รับรู้เลยว่าปัญหาที่ผ่านมาคืออะไรและให้เราเล่าทวนปัญหาเดิมทุกครั้งถ้าคุณต้องคุยกับคน5คนที่แก้ปัญหาให้คุณ คุณต้องเล่า5ครั้งเป็นขั้นต่ำแน่นอนซึ่งมันสร้างประสบการณ์ที่เลวร้ายในการรับบริการนี่ล่ะคือปัญหาเรื่องรอยต่อที่ธุรกิจต้องเชื่อมให้ได้เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดี DrToyสปอยล์ธุรกิจ